คำนี้ดี episode นี้สนับสนุนโดย
Galaxy Note 20 และ Note 20 Ultra Powerphone ยุคใหม่ work กว่าใครในแบบคุณ
This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คำถามในวันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ถามมาว่า อยากรู้วิธีท่องศัพท์ยังไงให้จำได้นะครับ ท่องแบบเรียงตามตัวอักษร ท่องแบบเรียงตามหมวดหมู่ ท่องจากหนังจากเพลงจากซีรีส์นะฮะ ตอนนี้ศัพท์ในหัวมีน้อยมาก เพราะว่าจำศัพท์ไม่ค่อยได้นะครับ หนังเพลงกับซีรีส์เนี่ยเป็นแหล่งสะสมศัพท์ชั้นดีเสมอเลยนะครับ ถ้าเราอินกับมันนะ เราจะรู้จักศัพท์ใหม่ๆตลอดเลยแหละนะฮะ แต่เทคนิคส่วนตัวของผมคืออย่างนี้ฮะ เรื่องหนังกับซีรีส์แล้วกันนะครับ สมัยภาษายังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ผมจะใช้วิธีเลือกที่เราชอบ อาจจะเป็นเรื่องที่เราชอบหรือว่าตอนที่เราชอบ แล้วดูซ้ำให้เยอะที่สุดนะครับ พอดีผมเป็นคนอย่างนี้ด้วยมั้งคือ ถ้าชอบอะไรเนี่ยจะเสพซ้ำได้แบบวนลูปตลอดไปนะครับ หนังเรื่องไหนชอบผมดูจนแผ่นพังอ่ะ ความแผ่นพังรู้เลยนะฮะว่ายุคไหนนะครับ ที่จริงอยู่มาตั้งแต่ยุควิดีโอเทปด้วยเหอะนะครับ ซีรีส์ที่ผมชอบเนี่ย ผมดูซ้ำแบบซ้ำจนท่องได้หมดเอางี้ดีกว่า ท่องได้ทั้งตอนเลยนะ ใครพูดอะไรยังไงตรงไหน แล้วเป็นคนชอบเลียนเสียงด้วย ชอบแบบคือแบบเอก acting อ่ะนะฮะ เราก็จะได้เลียนสำเนียงไปด้วยอย่างไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าถามผมส่วนตัวเลยนะ personally เลยนะฮะ การสะสมศัพท์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ย มันเกิดขึ้นนอกห้องเรียนแหละ เพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยนะว่า ผมจะไม่มีเทคนิคการท่องศัพท์เพื่อไปสอบนะฮะ ผมไม่ใช่ครูเด้อ อันนี้ย้ำบ่อยๆนะครับ ถ้าอยากได้การท่องศัพท์เพื่อการสอบ จะมีครูอาจารย์หลายท่านที่ช่วยได้นะครับ ไปทางครูลูก ครูนุ่น อาจารย์อาดัม เหล่านี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทุกคนเก่งหมดเลยนะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ แบบแตกต่างกันไป ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องคำเหมือนผมนะฮะ ซึ่งหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ารายการนี้ก็คำนี้ดีซะขนาดนี้แล้วนะครับ ผมอยากแนะนำว่าลองทำงี้ครับ เราต้องมีคอลเลกชันส่วนตัวนะ นั่นก็คือเป็นการ curate คำที่เราชอบเนี่ยมาเก็บเอาไว้ curate คำนี้ C U R A T E คือคัดสรรมาจัดแสดงนะครับ คนที่เป็น curator ในพิพิธภัณฑ์ก็คือคนที่มีหน้าที่ selecting and caring for objects to be shown in the museum ตามพวกเทศกาลหนังหรือว่าเทศกาลต่างๆ ก็จะมี curator ซึ่งก็จะทำหน้าที่ selecting อีกเหมือนกันนะครับ selecting films, performers, events to be included in the festival หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ มากมายก็นำเสนอคอนเทนต์โดยใช้วิธี curate มาจากหลายๆ ที่หลายๆ แหล่ง แล้วก็คัดสรรมารวบรวมเอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับ การ curate ศัพท์มาไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเราเองเนี่ย เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วก็ขอแนะนำเลย เพราะว่าบางทีการท่องศัพท์ไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมายเนี่ย เช่น สมมุติไปเก็บศัพท์มาจากตามที่ต่างๆ มาเก็บจากคำนี้ดีอย่างเงี้ย อย่างรายการนี้ก็เหมือนว่าแต่ละ EP ผมก็จะ curate มาให้ก่อนชั้นหนึ่ง select มาให้ชั้นหนึ่ง ตามเนื้อหาที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจ แต่ในฐานะคนฟังเนี่ย คุณอาจจะมองอีกอย่างก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีความชอบของตัวเอง อย่างสมมติวันนี้ผมเอาศัพท์มาฝาก 10 คำอย่างนี้นะฮะ แต่ก็อาจจะมีแค่ 3 คำที่คุณฟังแล้วรู้สึกชอบเป็นพิเศษ รู้สึกปิ๊ง รู้สึกติดหูเป็นพิเศษ อาจจะเพราะว่ามันเข้ากับชีวิตของเราในตอนนี้พอดีอะไรก็ว่าไป นี่แหละฮะ จดเอาไว้ ช้อนมันขึ้นมาแล้วก็เก็บเอาไว้ จะจดในสมุด จะเปิดเป็น Twitter หนึ่ง account แล้วก็ทวีตเก็บไว้ หรือว่าเอาทวีตที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละ ทวีตออกไปแต่ว่าใส่แฮชแท็กของตัวเอง เวลาอยากดูทั้งหมดที่สะสมแล้วก็คัดสรรเอาไว้ ก็จะได้หาเจอง่ายๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นพื้นฐานของการเรียนโดยทั่วไปทุกอย่างเลยนะ ก็คือเมื่อเราฟังเราอ่านเราดูแล้ว เราก็ต้องเอาสิ่งที่เราได้ไปทำอะไรต่อสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับ มันถึงจะกลายเป็นของของเรา นั่นคือพอ input เข้ามาแล้ว ต้องหาวิธีปรุงแล้วก็ output ออกไปด้วย คิดอย่างนี้ เวลาเราเรียนคำศัพท์ตอนเด็กๆ เนี่ย คุณครูชอบสั่งให้เราทำอะไรครับ แต่งประโยคถูกไหม Use it in the sentence นี่แหละฮะ เป็นการเรียนที่ดีมากเลยนะ เอาคำหนึ่งคำที่เป็นของทุกคนในโลก มาทำให้กลายเป็นคำของเราคนเดียว โดยใส่เรื่องราวของเราลงไป แล้วพอมันเกี่ยวกับเรา เราก็จะเข้าใจแล้วก็จดจำมันได้ สมมตินะครับ วันนี้เรียนรู้สำนวน it's a waste of time แปลว่าเสียเวลาเปล่านะครับ แต่งประโยคครับ เราจะแต่งประโยคยังไงดี เราก็ต้องคิดว่าอะไรมั่งวะสำหรับตัวเราที่มันโคตรจะเป็นการเสียเวลา เพราะว่าแต่ละคนจะมีเรื่องที่รู้สึกว่ามันเป็นการเสียเวลาไม่เหมือนกันถูกไหมครับ แล้วสำหรับเราเนี่ยอะไร มันคืออะไร เราอาจจะบอกว่า โอเคนึกออกแล้ว การพยายามสอนให้หมาเรา ไปเก็บของมาให้ โยนจานร่อนไป โยนกิ่งไม้ไปแบบที่เห็นในหนังเนี่ย แล้วบอกว่าโจอี้ไปเก็บมาสิ อย่างนี้ โอ้เรื่องนี้เป็นการเสียเวลาที่สุดเพราะรู้ว่าหมาเราเนี่ย สอนยังไงก็นอนเฉยๆนะครับ So trying to teach my dog how to fetch is such a waste of time.
นี่คือประโยคของเรา นี่คือ story ของเรา fetch F E T C H fetch ก็คือไปเก็บของมานะฮะ Trying to teach my dog to fetch is such a waste of time เนี่ยคำว่า it's a waste of time มันเป็นสำนวนของเราไปแล้ว คำนี้กลายเป็นคำของเราไปแล้ว เพราะ story เป็นของเรา หมาเป็นของเรา ฝึกแบบนี้ฮะ ผมว่าจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะ ส่วนตัวก็เลยอยากจะแนะนำวิธีนี้ฮะทำให้คำธรรมดาคำหนึ่งกลายเป็นคำของเราให้ได้ Make it your own. Make it your own คำนี้ดีมากเลยนะ ผมชอบมาก Make it your own ก็คือ เช่น สมมติศิลปินรุ่นหลานเอาเพลงของศิลปินรุ่นคุณป้ามา cover อย่างนี้ แต่ว่าเอามาทำดนตรีใหม่เอามาร้องในแบบของตัวเอง อันนี้คือ she made it her own. To make something your own ก็คือการ change something in the way that makes it seem to belong to you แล้วทีนี้พอเรา make it our own มันก็จะมีความหมายบางอย่างขึ้นมาในแบบของเราเองครับ แล้วแบบนี้จะทำให้เราจดจำได้ เป็นการทำความรู้จักศัพท์คำหนึ่งโดยใช้มันน่ะ แล้ววิธีเนี้ยก็คือการใช้ความรู้วิธีหนึ่งครับ เพราะอะไรที่เราได้มาแต่เราไม่ได้ใช้ มันก็จะไม่มีประโยชน์ แล้วมันก็จะหายไปครับ โอเค นั่นก็เป็นคำตอบต่อคำถามที่มีคนฝากมานะฮะ ฝากคำถามเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะฝากไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือว่าทวีตมาแล้วก็ใส่แฮชแท็กคำถามนี้ดีนะครับ หรือว่าส่งข้อความมาหลังไมค์ทาง DM ของ Twitter ที่ @thestandardpod ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ปิดท้ายในวันนี้นิดนึงนะฮะ EP นี้ Publish ครั้งแรก ศุกร์ 22 มีนาคม 2019 วันอาทิตย์นี้ไปเลือกตั้งกันนะครับนะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ ใครยังอยากได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ติดตามได้จาก thestandard.co ครับ ข้อมูลข่าวสารมากมายจริงๆ หรือถ้าเกิดถนัดฟังนะ ผมแนะนำ The Power Game Podcast นะครับแซบอย่างยิ่ง พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นี่แกรู้ลึกจริงๆ แล้วก็สามารถวิเคราะห์เรื่องราวได้ รอบด้านเชื่อมโยงตัวละครการเมืองไทยได้สนุกสนาน การเมืองเป็นเรื่องสนุกนะครับ แต่นอกจากนั้นการเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆด้วย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรามากๆทุกคนเลย ไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ไปเลือกตั้งกันนะครับ อาทิตย์นี้ครับ สรุปศัพท์ที่เอามาฝากกันในวันนี้มีอยู่ 3 คำและสำนวนมาทวนกันอีกสักรอบหนึ่งพร้อมกับออกเสียงไปด้วยกันนะครับ Curate Curate คัดสรรมาจัดแสดง It's a waste of time. It's a waste of time. เสียเวลาเปล่าจริงๆ Make it your own. Make it your own. ทำอะไรก็ตามให้กลายเป็นของเราเอง และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 1,510 คำและสำนวนครับ และนี่ก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ episode ใหม่ของเราจะ publish ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube และ Spotify นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.
สวัสดีครับ ผมภูมิชายบุญสินสุขนะครับ Podcast Director ของ The Standard ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฟัง Podcast มาโดยตลอด แล้วก็เริ่มรู้สึกสนใจ อยากมีรายการ Podcast ของตัวเองนะครับ CEA หรือว่า Creative Economy Agency ร่วมกับ The Standard นำเสนอคอร์สสำหรับคนทำงานสร้างสรรค์ ให้เกิดความเข้าใจครับ แล้วก็รู้ว่าจะใช้พอดแคสต์ในการสื่อสารกับคนฟัง แล้วก็ลูกค้าของคุณยังไง รวมถึงถ่ายทอดความเข้าใจในกระบวนการผลิตและเผยแพร่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเนื้อหาก็จะมาจากประสบการณ์ทำงานจริงของทีม The Standard Podcast ครับ แล้วคุณอาจจะเจอคำตอบว่าทำไมคุณควรทำพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ คอร์สนี้เรียนฟรีนะครับ รายละเอียดและวิธีการสมัครนะครับอยู่ใน description หรือ show note ของ episode ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้แหละครับ หรือไปที่เว็บไซต์ชื่อ academy.cea.or.th แล้วก็คลิกเข้าไปที่คอร์สชื่อว่า My First Creative Podcast ได้เลย แล้วเจอกันนะครับ